ปมเหตุแท้จริงจอยชวนชื่นถูกลอยแพไม่ได้กลับประเทศเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างชื่นชอบจอยชวนชื่นซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อยสำหรับกรณีที่ตลกสาวชื่อดังจอยชวนชื่นออกมาโพสต์หน้าตาซึมๆคล้ายๆจะมีน้ำตาคลอลงในเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่ามึงทำแบบนี้ได้ยังไงจะฟ้องใครดีลอยแพสงสารเด็กชีวิตอีบัวหลังเดินทางไปถ่ายรายการจอยชอนตลอนทัวร์ร่วมกับอรชรเชิญยิ้มที่สิงคโปร์ซึ่งก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทั้งนี้สาเหตุที่แท้จริงที่โดนลอยแพเจ้าตัวเผยว่าตนเองมาถ่ายรายการจอยชอนตลอนทัวร์ on air ลงทางช่อง YouTube โดยปกติบริษัทนี้เขาทำทัวร์อยู่แล้วเวลาลูกทัวร์ไปเที่ยวพวกตนก็ไปคอย entertain แต่ตนไม่ได้สนิทกับคุณตุ๊กที่เป็นเจ้าของบริษัทซึ่งลูกน้องเขาบอกว่าคุณตุ๊กจะ support ให้ทุกอย่างแต่ตอนนี้ตนกลับโดนลอยแพตนไม่มีเงินหลักล้านจะมา support ทริปนี้แถมเงินค่าจ้างจากคู่กรณีก็ยังไม่ได้สักบาทนอกจากนี้สาวจอยยังบอกต่อว่าทริปนี้ตนเองได้พาเด็กๆ30กว่าคนมาเรียนภาษาที่ประเทศสิงคโปร์โดยกำหนดการเดินทางคือวันที่ 14-18 ตุลาคม 62 ซึ่งมีทางบริษัทที่คุณตุ๊กคู่กรณีที่ลอยแพตนเป็นคนจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินที่พักที่เรียนสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารทั้งหมดตลอดทริปแต่เมื่อมาถึงกลับไม่มีการดีลกับทางสิงคโปร์เลยตนอยากให้ทางคู่กรณีออกมารับผิดชอบเพราะเขาได้รับเงินจากการทำทริปทัวร์ในครั้งนี้ไปหมดแล้วเผยตั้งแต่ทำงานในวงการบันเทิงมาไม่เคยโดนหลอกเลยทั้งนี้พบว่าจอยชวนชื่นได้เดินทางมาทำรายการจอยชอนตลอนทัวร์ซึ่งเป็นการรับจ้างมาถ่ายทำรายการแต่ไม่ได้รับค่าตัวค่าทำรายการแต่อย่างใดโดยพบว่าทริปทัวร์ดังกล่าวได้รับการจองแต่ไม่มีการชำระเงินจนทำให้ปั่นป่วนไปทั้งทริปขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณค่ะ